เอาละ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons ซี ดี ภาคหกครับผม ในวันนี้ Advanced Challenge มันได้ผุดมาอันใหม่อีกแล้วนะครับ ชื่อด่านว่า หืม หืมอย่างนั้นเหรอ มันให้เล่นได้ทุกอย่างเลยเนี่ย ให้เล่นด่าน เจ็ดสิบ มีเงิน สองหมื่นหนึ่งพัน กับอีก ยี่สิบสี่ มันค่อนข้างที่จะ specific เหมือนกันนะ ยี่สิบสี่ น่าแปลก น่าแปลก แล้วก็ทุกตัวเป็น regen บวกกับพรางตัวด้วย ด่านนี้สามารถขายได้ ความน่ากลัวของด่านนี้น่าจะเป็น โมแอปที่เร็ว โมแอปอะเร็ว แต่เรือ เอ้ย เครื่องบิน เอ้ย ไม่ใช่ ลูกโป่งที่อยู่ข้างในอะช้าครับ ช้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโมแอปอะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เซรามิกอึดขึ้นแค่กระจ่อยเดียวไม่เป็นไร โมแอปอ่อนแอนิดนึง แต่อึดนิดหน่อย เฮ้ย เร็วนิดหน่อย แต่อ่อนแอลง แล้วก็ให้เลือกฮีโร่ได้ไม่จำกัดเลยด้วย เข้าไปก่อน ดูก่อนว่ากันว่าศัตรูที่เราเจอคือใครครับ อือหือ อือหือ ความน่ากลัวคือมันเป็นพังตัว อย่าบอกนะว่ามีแค่นี้ อ๋อ ด่านนี้มันจะไม่ได้มีแค่นี้ มันมี บี เอฟ บี ด้วย ใช่ไหม เฮ้ย ถ้ามีแค่นี้ง่ายนะ เป็นไปไม่ได้ที่มันจะมีแค่นี้ ใช้ power ได้ด้วย อืม ฮะ โอเค ถ้าเป็นแค่ Rainbow พังตัว sniper ก็เอาอยู่ เนอะ สองหมื่น อู้ สบาย ลองดูก่อน แต่ผมเชื่อมันไม่มาแค่นี้หรอก แต่แต่ลองดูก่อน วางไว้ตำแหน่งประมาณนี้กำลังดี อุ้ย กบ สวัสดีครับ ขอหมวกได้ไหม อย่าหนี <laughs> มา อัพ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ อุ้ย ได้ถึงแค่ tier นี้ อืม อืม พอได้แหละมั้ง อ๋อ เราเก็บเงินเพื่ออัพต่อได้ ถ้าเงินมันให้นะ แต่มันไม่ได้มีแค่นี้ ผมจำได้มันไม่ได้มาแค่นี้ มันมี บี เอฟ บี ด้วย โอ้ย มันมีเป็น โมแอป ครับ แต่แป๊บเดียวก็น่าจะพังแล้วมั้ง อุ้ย กบ ออฟ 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 ไม่ ยิง ยิงตัวนู้น อืม มันเร็วไปนิดนึง อืม ถ้าเราเปลี่ยนสายหน่อยล่ะ เป็นสายปืนกลนะครับ โอ้โห อัพไม่ได้มันขาดเงินอยู่กระจ่อยนึงอะอ๋อ แต่เราขายได้นี่ พอมันเอาตัวนั้นมาเราก็ขายแล้วเราเล่นตัวอื่นได้ อืม ผมว่าด่านนี้ไม่ยาก ไม่ยากเท่าไหร่ อืมฮึ ไม่ยาก ผมว่าหลักๆเรา เราน่าจะต้องเล่นตัว tier สี่ จริงๆ Super Monkey ก็อาจจะพอได้นะ เล่นเป็น Robo Monkey ก็ได้ แล้วเราก็ Ultra Vision เทคเทอร์นี่อาจจะไม่มีเงินพอ แต่ไหนๆ sniper ตัวนี้อัพมาแล้ว อย่าให้เสียของครับ เอาให้มองเห็นพังตัว Shrapnel นี่ไม่ควรนะ โอ้ไม่ work ครับ Shrapnel อาจจะควรละ ต่อกรครับ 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 ยื้อครับ ยื้อครับ กระสุนยื้อ กระสุนยื้อพิฆาต กระสุนยื้อพิฆาตสวัสดีกบ กระสุนยื้อ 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 ไม่ work ครับ เฮ้ย อาจจะ work ก็ได้ กระสุนยื้อ กระสุนยื้อ เฮ้ย แต่มันมันแอบโอเคนะเนี่ย เฮ้ย มันแอบโอเคนะ ตัวนี้มันน่ารักดี อ่ะ ไม่เป็นไร กลับมา Super Monkey ต่อ อย่าลืมนะ ด่านนี้เวลาเราเล่นไปเรื่อยๆนี่ เราจะมีเงินเพิ่มเติม เราสามารถใช้เงินมาอัพ อย่างอื่นได้อีก สมมติว่าตอนนี้ tier มันไม่พอ แต่เราเก็บเงินอีกนิดนึงอ่ะ ก็อาจจะพอได้ประมาณนั้นอ่ะ เพราะด่านนี้คำตอบเยอะ จะปัดลองให้หมดเลยนี่ ฮีโร่ก็ให้เลือกได้ตามใจชอบด้วยด่านนี้ แต่มันไปคงจะไปได้ไม่ถึง tier ห้าหรอกเนาะ อืมแต่ผมผมชอบ sniper แฮะ จริงๆนะ ผมชอบ sniper สุดๆเลยเมื่อกี้ การโจมตีน่ารัก มันขึ้นมาทำลายสมาธิของผมครับ Specter เงินไม่พอ Dart ไม่น่าพอ อาจจะพอก็ได้ ลอง ตอนนี้ผมจะลองให้หมดเลยครับ มันอาจจะไม่พอกับด่านพวกนี้ เพราะมัน regen กันไง สนุกสนานกันเลยนะ โอ้โห ด่านนี้นี่เรามาเพิ่มจำนวนของตัวการ regen ให้มันเต็มที่ โอ้ยเฮ้ย มันมันเริ่มกระตุก พอมันเริ่มกระตุกผมผมผมเอาออกเลย มันกระตุก อ่าฮะ เลิกเล่นกันได้หรือยัง จะเอาจริงกันได้หรือยัง อ่ะได้ ผมลอง Super Monkey ตัวนี้ดู เอาเป็น Super Monkey สาย ต้องมี knockback แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็เอาเป็นปืนคู่เหรอ ลองดูก็ได้ เพราะมันใช้เงินแบบค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่ง การโจมตีก็ถือว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้น แล้วเรือบินมา ผมว่าเขาผ่านไม่ได้หรอก กับ Super Monkey ตัวนี้นะครับ ผมว่าเขาผ่านไม่ได้หรอก knockback พิฆาตนี่ไงล่ะ เห็นไหม เจอ knockback พิฆาตเร็วแค่ไหนก็ต้องยื้อหยุด Super Monkey ตัวนี้ทำให้เราได้รับชัยชนะ จะไปต่ออีกสักหน่อยยังได้เลย ไม่มีปัญหา อืม นายอึดแตกต่างจากตัวธรรมดาแค่นิดเดียว แล้วบลูนมันช้าแล้วก็แย่แล้ว แย่แล้ว การ regen หยุด Beast Handler เหรอ อืม ลองไหม ลองได้นะ แต่ตำแหน่งนี่นะสิ ไว้ประมาณตรงนี้ดีกว่า เจ้านี้อัพเล่นๆ อันนี้ไว้ตรงนี้ก็ได้ แฮ่ ลองดู ไม่ผ่านอย่างแรงครับ อุ๊ย อาจจะผ่านก็ได้ อาจจะผ่านก็ได้ <coughs> โจมตีน่ารักดี แต่เรือบินล่ะ เฮ้ย โอ้โห เหมือนมันจิกใช่ไหม มันจิกแล้วก็เหมือนกับว่าพากลับไปอยู่อีกที่หนึ่งอะแล้วทำ damage ไปแล้วด้วยนะ แบบว่า เอ้ย กลับมานี่ก่อน มาตรงนี้ มานี้ มาตรงนี้ เหมือน เหมือนแม่ไก่ที่ ที่พยายามเอาตัวลูกมาไว้ในรังนะครับ เฮ้ย ตัวนี้ก็ชนะได้สบายด้วย แบบ เอ้ย มากกไข่ตรงนี้ มากกไข่ตรงนี้ มากกไข่ตรงนี้ก่อนลูก อะไรอย่างงี้ เอ้ย นี่ตัวนี้ก็ชนะด้วย ผมบอกแล้วด่านนี้มีตัวชนะหลายตัวมาก เฮ้ย ตัวนี้ก็ดี แต่ถ้าไปต่อนายจะต้าน ต้านได้ไหม มัน มันเยอะเกินไปแล้วไง ผมว่าไม่ได้ เพราะว่านกมันต้องเสียเวลาในการลากเข้ามาอยู่ตรงนี้ มาอยู่นี่ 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 เฮ้ย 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 การลากมาอยู่นี่นี่มันใช้ได้ดีกว่าที่คิดนะเนี่ย แต่เดี๋ยวมันจะทำไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันจะต้องเจอกับพวก บี เอฟ บี ละ ไอ้พวกนี้มันอาจจะทำกับ โมแอป ได้ มันอาจจะทำกับพวกตัวเซรามิกได้ แต่ถ้าเป็น โมแอป หรือว่าระดับที่สูงขึ้น มันก็เริ่มที่จะแบบ เริ่มไม่ไหว เฮ้ย มันจะมีวันตายไหมเนี่ย เฮ้ย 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 ถ้านายไม่จิก เออ นายต้องจิกให้ตายนะ ไม่มัน regen ตลอดเนี่ย แต่คุณรู้ไหม โอ้ จบละ เฮ้ย มีเหรอ เหมือนเดิมเลย นี่ นี่ ด่านนี้แหละจะทำให้เราแพ้ เฮ้ย มันลากได้ โอ้โห ที่แท้ อันนี้ผมเพิ่งเห็นกับตา คือความสามารถของนกตัวเนี้ย มันไม่ใช่โจมตี แล้วศัตรูผลักกลับนะ มันจิกศัตรูลากกลับไปตรงนั้นครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนกตัวนี้มันขยับไปมาไปมาไปมา คือมันจิกลากไปอีกที่หนึ่งนั่นเอง เออ experiment ใหม่ <coughs> ผมก็เพิ่งรู้ และจำนวนในการลากนี่มันลากได้มากกว่าหนึ่งเป้าหมายพร้อมกัน เนี่ยอย่างที่เห็น เพราะว่า บี เอฟ บี แตกมามันเป็น โมแอป สี่ตัว มันก็ถูกลากไปไว้ที่เดิมอยู่ดี เหมือนลูกบอลเลยอะ แต่ถ้าเร็วมากๆอะมันมันมันลากไม่ทันไง ถ้าเร็วมากๆมันลากไม่ทัน แต่ว่ามันก็ไปเริ่มจุดสตาร์ทตรงนั้นอะ เออ มันก็ยังมีเวลา แต่ว่าด่านนี้เริ่มจะไม่ทันแล้ว เพราะว่า โอเคเฮ้ยมันยังได้อยู่ฮะ มันลากกลับไปคุดโอ้โห ไอตัวนกนี่ค่อนข้างโกงนะ ถ้าเราวางในตำแหน่ง map ที่มันแบบ จับลากไปอยู่เริ่มต้นเลยอะน่ากลัวกว่านี้ สมมุติเฉยๆ ผมไม่ได้วางไว้ตรงนี้ สมมติผมวางไว้ประมาณตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ได้ แล้วพอเวลามันจับใช่ไหม ผมจับแล้วมันลากกลับมาจุดสตาร์ทตรงเนี้ย น่าเกลียดเลยนะ คือ คือนะว่าน่าเกลียดหมายถึงดีนะ มัน มันเจอใครตรงนี้มันจับแล้วก็ลากมาตรงนี้ครับ กลับมาเริ่มใหม่ที่จะต้องวิ่งมาใหม่อย่างเงี้ย เออ มันมี มันมีรูปแบบการใช้นกตัวนี้ ผม ผมคิดเพิ่มเติมได้เยอะเลยครับ ไอ้เจ้านกตัวนี้ค่อนข้างโกง เพราะฉะนั้นไอ้ตำแหน่งตรงเนี้ย ไอ้ตำแหน่งไอ้รูปนกตัวเนี้ย มันคือจะให้นกอะดึงไปไว้ตรงไหนหรือเปล่า ใช่ ถ้ามันมีการเลยตำแหน่งตรงเนี้ย นกมันจะลากกลับมาให้ตรงนี้ครับ ใช่ เออ โอเค ใช่ คือเมื่อกี้ถ้าพอผมย้ายตำแหน่งมาตรงเนี้ย มันไม่ได้ทำแบบนั้นนะ ก็เพราะว่า มัน มันยังไม่เลยจุดที่เรากำหนดเอาไว้ครับ มันก็เลยไม่ลากกลับไปตรงนั้นให้ แต่ถ้ามันเลยมาแล้วเนี่ย มันจะลากกลับครับ เออ ไอ้เจ้านกตัวนี้เก่งนะเนี่ย คือไอ้เจ้า Beast Handler ยิ่งเล่นนี่ยิ่งผมยิ่งรู้ความสามารถมันเยอะเท่าไหร่ ผมยิ่ง ผมยิ่งโอเคกับเขามากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะความสามารถมันเยอะอะ แต่ละสายนี่ความโดดเด่นแตกต่างกันมาก สายบนเนี่ยสายไดโนเสาร์อะไม่ใช่สายกลาง สายกลางสายไดโนเสาร์เนี่ยมัน stun ได้ค่อนข้างดี เจ้าสายออก้าไม่ต้องพูดถึงมันกินแบดได้นั่นก็เจ๋งแล้ว ส่วนไอ้เจ้านกตัวนี้มันลากกลับมาเนี่ยมันยื้อได้ดีมาก ตำแหน่งเขาสำคัญสุดๆในการวาง อืม เก่ง เก่ง อ๋อตัวเหล็กมา ไหนจะแพ้ใช่ไหม ถ้าเป็นตัวเหล็ก มิน่าล่ะ เวลาเล่นเออ มัน มันทำเหล็กไม่ได้ มันทำอะไรเหล็กไม่ได้ ผมมิน่าล่ะ เวลาเราตำแหน่งที่นกวาง เวลาเราวางปุ๊บใช่ไหม มันจะชอบเอาตัวนกออกมาไว้ตรง ตรงนี้เสมอ ไว้ตรงปลายสุดตรงแบบตรงทางเข้าที่สุดเสมอ ก็เพราะอย่างนี้นี่เอง โอเค ผมเข้าใจเขาแล้ว ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ค่อนข้าง make sense มากๆ มันต้องจับไปไว้ในจุดที่อยู่ไกลที่สุด ไกลกับทางออกมากที่สุด คือใกล้กับทางเข้ามากที่สุดนั่นแหละ มันจะ มัน มันจะเอานกไปไว้ตรงนั้น ซึ่งนกไว้ตรงนั้นไม่ได้หมายความว่าให้นกเฝ้าตรงนั้นนะครับ มันก็ตีหมดนั่นแหละในวงของเจ้า Beast Handler ตัวนั้น แบบมันจับใครได้มันจะจับไปวางไว้ตรงนั้น โอเค เจ๋งมาก ใน ในเก่งกว่าที่คิด ยิ่งเห็นเท่าไหร่ ยิ่งว้าวกับความสามารถของเขาเพิ่มเติมครับ ด่านนี้ทำให้เรารับทราบถึงความเก่งกาจของ Beast Handler เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งข้อ ผมถือว่าดีมากๆเลยครับ โอเค ประมาณนั้นครับ เอาละครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้เนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้กัน อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ ผม PunzaHoney ต้องขอขอบคุณในการรับชม และก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม